ต่อไปขวาและซ้าย เอาแบบนี้เลย 4 3 ชาชาชา sway 5 6 7 และ 8 นับ1 2 8นะครับ V tap ตรง sway นักเรียนจะงงตอนนับเนาะ เอาใหม่นะครับชาชาชา sway 5 6 7 และ 8 1 2 3 5 6 V tap 1 2 3 5 6 double knee 1 2 3 ชาชาใหม่ 1 2 3 5 6 7 และ 8 1 2 3 5 6 V tap 1 2 3 5 6 double knee 1 2 3 นับไป ให้ถึง 8 5 6 7 8 เริ่มได้นักเรียนนับเป็นนักเรียนจะรู้ว่ามันจะออกแล้วนะ ชาชาชา sway 5 6 7 และ 8 สนุกกันที่นับเป็น ใครนับเป็นเต้นได้แน่นอน เอาใหม่ ชาชาชา sway 5 6 7 และ 8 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 V ครับ 5 6 double knee กลับมาช้าๆขึ้นไปหน้า นับให้ถึง 8 5 6 7 8 5 6 V 1 2 tap ขวา double เอาใหม่ขาขวาช้าช้าช้า1 2 3 5 6 7 และ 8 V นับให้ถึง 8 อย่างละ ทุกท่านับให้ถึง 8 นะครับ เดี๋ยวมันออกไม่ถูก 5 6 7 และ 8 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 เก่ง 5 6 7 และ 8 เอาใหม่ ขวา 5 6 7 และ 8 5 6 V 5 6 double 5 6 ช้าช้า sway 5 6 side tap 5 6 V 5 6 double เอาใหม่ขวาช้าช้า sway 5 6 7 8 side 5 6 V tap V and tap ตีเข่าซ้าย กลับมาซ้าย cha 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 sway 5 6 7 และ 8 เก่งมาก V tap แล้ว tap ไป tap ไปตีเข่า cha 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 sway side tap นักเรียนนึกบล็อกที่ 1 ไว้เลยครูไม่หยุดให้แล้วนะ นักเรียนหยุดบล็อกที่ 1 เตรียมตัวบล็อกที่ 1 เตรียมตัวนึกท่าไว้เลยนะครับ cha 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 sway side tap บล็อกที่ 1 X step เด้อ V side tap ครับ double knee สุดท้าย cha cha sway side tap V tap สลับ สลับกับตีเข่าซ้ายสองที ซ้ายสุดท้าย cha cha forward sway side tap V tap แล้ว tap คืนขวาตี double เตรียมตัวหนึ่งครับ X step